วันนี้รายการบ่านวยกั๊กจวนมาดูความน่าฮัก ของงัวน้อย ถือว่าเป็นงัวลอเนาะ นมอันนี้ถือเป็นงัวลอเลยก่อนเนี่ยสามตัวนี่
ไหนครับ
เนี่ยเป็นงัวละอ่อนจึงงามก่อนนี่
ครับงองามเลยครับนี่
อ๋อ ระวังตัวแดงกับตัวขาวเอียงความรอเนี่ยไผ่รอก็กันนี่
สู้แดงมาได้ครับ
อ๋อแดงตลาดนิยมแหละ
แดงตลาดนิยม
เหตุเหตุผลตลาดนิยม
มัน สีผิวมันตึงมัน อย่าถูกอย่าแป้งยังไม่ว่าครับถูกอย่าแป้งก็แดงไว้ก่อนนั่นกะ
อ๋อมันก็เหมือนรถยนต์
ครับ
นะฮะจะถูกจะแปลงสีแดงไว้ก่อน
เออ
อ๋อเนาะ
ยังภาษาคนเรื่องว่าว่าถ้าสีบแดงมีแห้งเกลียวง่ายว่ะ
อ๋อไอ้นมนมมายืนรอกับนี่ละลูกหลานอ่ะสามตัวเนี่ย นี่นะครับอันนี้เป็นปีเลี้ยงนี่ความรอ เออวันนี้รายการบ่านวยกั๊กนะครับเนอมาดูคอกงัว นี่ผู้รู้ <laughs> เอาแนะนำสามตัว ง่ายๆของคนอยากเลี้ยงไหม
ครับ
เนี่ยจะได้ก่อนนี่ ถ้าว่าอีป้อจะซื้องัวอ่ะเนี่ยมาตีคอกนี่อ่ะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลย
ครับ
อ่ะจะให้ป้อซื้อตัวใด
อันนี้ถ้าถ้า อูว่า อันนี้เป็นงัวเมืองนะพ่อนี่นะ
เออเอองัวมึง
เป็นงัวเมืองนี่
อ่ะ
คือว่าขายส่งเนื้ออย่างเดียวขาย
อ๋อ
ตลาดเนื้ออย่างเดียว ถ้าอยากไปเป็นแม่พันธุ์กับไอ้ไอ้หนุ่มน้อยๆพวกเนี้ย
อ๋อ มา
การตลาดจะไปเลี้ยวกว่ากัน
อ๋อตลาดบวยกว่ากัน
แล้วกับราคาจะสูงกว่ากันหน่อย
เออขอรบกวนมาแอวตั้งตัวใหญ่ๆเพกำละมาอธิบายให้ เออมู คนที่เปิ้นอยากหู้อยาก หัน เพื่อจะเลี้ยงเอา อธิบายตัวใหญ่กันแล้วเอาเปิ้งใจใหญ่ได้ใหญ่ว่าฮะ
อันนี้คือว่านี่คือว่าเลือดร้อยนะครับเนาะ
อ๋อเรียบร้อย
โบสถ์ในแม่พันธุ์ที่
อ๋อเดินเข้าไปใกล้ๆนะเหรอปอจะทายเนาะเป็นวิทยาทานอ่ะ คำว่าโบสนี่มันจะต้องอย่างดำก็
ปากดำนะครับเนาะ
ปากดำ
หางดำ
อวัยวะเพศ
เพศดำ
ดำอ๋ออันนี้โบสอะอันนี้โบสแท้เนาะ
เรียบร้อย
อ๋อโบสแท้ ถ้าว่าจะซื้อหานี่คือซื้อจะนี่เนาะ
ครับ
แต่มือใหม่นี่นี่ไอ จะสนับสนุนก็ จะโลมาตั้งอย่างแปลงอีเลยนี่
มันอยู่ที่ กำลังเนาะครับถ้าสมมติว่าเขา
อ๋ออยู่ที่กำลัง
ก็ต้องศึกษาดีๆก็ต้องแต่ว่าเขาว่าถ้าว่า เปิดเล่นจะได้เขาเล่นจะได้พอการตลาดด้วยก่อนครับถ้าว่าเลี้ยงเขาเลี้ยงมันน่าจะเลี้ยงเนี่ยสักตัวสองตัวนี่จะดี
อ๋อ อ๋อถ้าสมมุติว่าอีปอจะเลี้ยงมือใหม่ฮัดครับนี่
ครับ
เอาอย่างถูกไว้ก่อนเลย ก็ว่าโจโลอย่างแป้งหยอกเลย
อ่าครับ ถ้าถ้าว่ามีกำลังก็เอาใหญ่ๆนะเพราะออกมาจะได้กระตึงได้ขายครับลูกมันนะ
ปุ้นปุ้นนี่แม่กับลูกแหละฮั่น
ไหนครับ
ฮั่นเนี่ยที่เลี้ยกับฮั่น
ครับ
อ๋ออันนี้เกิดได้กี่วันนี่
อันนี้ได้ เฮ้ยประมาณสองสองเดือนแล้วครับ
นี่นี่โบทแท้แหละ
อันนี้กระโบดครับเรียบร้อยเหมือนกันนะ
อ๋อแล้วลูกมันละ ข้ามสายพันธุ์ก็
ลูกมันบาดใจบาดใจร้อยครับ
อ๋อลูกบ่ใจลอยเนาะ อ่า ก็น่าภูมิใจกับเปิ้นเนอร์นะครับ ตีตรงล้อ ตีอันน้อยๆก็แม่นพันธุ์แท้กันนะ เนี่ยเนี่ยตัวขาวเนี่ย
นะครับ
เนี่ย
อันไทยไงครับ
อ๋อเป็นห้องพันธุ์ไทยใหญ่แหละ
ครับไทยไง
มันมันดีจะได้
ไทยไงคือว่า ปีแล้วลูกอะครับ
อ๋อมันดีตรงฮือลูก
ปีที่ว่าปีเออมันค่ายค่ายอย่างวัวเมืองแต่ว่าเป็นไอ้ไทยใหญ่
อ๋อหมายความมันดีเป็นดีคนละสายพันธุ์เนาะ
สามพันครับแต่นี่มันจะพูดสองปี
อันนี้
ปีปลายจะได้ลูกหนึ่ง
อันนี้แปลงจริงแต่ว่าสองปีถึงจะได้หนึ่งลูก
ครับ
อันนั้นเกิดทุกปี
เกิดทุกปีครับ
เออมันดีอย่างเสียอย่างแล้วแต่
ถ้าอย่างงัวเมืองเขาเนี่ยงัวเมืองก็เกิดกูปีอะ
ไอ้รอรอนะล่ะรอรอตังไหนเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอ้อ้วนเนี่ยเท่าไหร่
เอ้ยวันนี้ของแต้แหละ
อันนี้ของแท้ครับ
เปิ้นเปิ้นห้องพันอย่างนี้
ไอ้ ไอ้โบดครับโบดไงอันเนี้ย
วันนี้บนใหญ่เนาะ
เคคนห้องเคเนาะ
โอเคตัวนี้นี่ ขั้นต่ำนี่ตัวใดนี่
แสนซีเขาชื่อว่า
ขั้นต่ำแสนสี่โอ้โห ถ้าเป็นปัจจัยก็ถือว่า ระดับดาราเนาะ โอ้โห
ในเนาะ
ยินดีจัดนักติ๋วฮื้อความหู้
ครับผม
ปัดโทษโทษ
เดี๋ยวมาว่างๆกับป้าเจ้าของเพิ่นจะ
อืมจะจะอธิบายความได้ดีกว่า
ครับผม
เนาะขนาดหู้พองบ่หู้พองยังขนาดนี้เนาะ เจอของแต่จะหมอกหือก็
ครับ
ยินดีจัดนักอ่ะ
ครับว่างๆกับมาแอลป้ากันมาแอลพอ
อ๋อมาศึกษาดูงานได้
ครับ
ป้าไข่ขี่ม้าตัวนั้นเฮ้ยบ่
มากับมีหิมะขี่ม้าก็ได้
ทางที่ดีบ่ต้องขี่ดีกว่าที่สุดเนาะ คนเฒ่า <laughs> หวัดดีครับ สุดรอ
วัน
เจอไอ้อ้วนอืม
เจ้าอ้วน
อ้วนสุดรอนะฮะ โธ่วันนี้ได้ปะของแต้นะ
อันนี้ลูก ลูกตัวนี้นะครับนี่
เอ
ก็เกิดกัน
อ
แต่ว่าบัดนี่มันมีลูกเด่นนะเพราะมัน
ตัวนี้มันพันธุ์อย่างนี้คล้ายๆไปทั้งพันธุ์ต่างประเทศแต้นฮะ เนี่ยลายๆเนี่ย
ไอ้ไอ้เสือนี่นะ
เออเออเป็นพันธุ์อย่างนี้
นี่มีออก
บ่บ่ใจโบดเนาะ
อ่าบัดใจพูด
อืม เป็นพันธุ์ลูกผสม
อืมอันนี้เล่นี่พอนี่
ฮะ
นี่พัน พันเล่
พันธุ์เล่หมายความว่าจะได้
ใช่ยังว่าฝรั่งเนี่ยมันเป็น
อ๋อพันธุ์เล่เป็นห้องเล่อีแหละ
อ่า
อ๋อแบบนมเนสเล่มันนี่แหละ
อ่าอ่าครับนี่แต่เป็นบ้านเล่แต่ว่า
เออ
เนี่ยให้ลูกให้ลูกตีมกันนะ
เออ
แต่ว่ามันจะ การที่มัน ต้องมันนี่หน่อยมัน มันอืดมัน มันขี้ห้อน
อืม เออมันเป็นขี้ห้อนเนาะ
มันบอกคือจะงัวเมืองเขาอะ
เออ ปลาโทมาเนี่ยก็มารอเนาะ
ครับ
ก็ไลค์ก็แชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้แก่ทางรายการบ่านวยกั๊กยิมเนอร์ครับเนอร์เขาจะได้หารายการดีๆให้หมดแม่พี่น้องได้พอได้คอย หวัสดีครับ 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 จ้าเอ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณ